ถ้าท่านผู้ฟัง ฟังรายการเราอยู่เนี่ยถ้าอยากจะลดการให้ปุ๋ยลง
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับนาข้าวนะ ทางอีสานเราทางเหนือเรายังทำนาดำอยู่นะ ถ้าทำนาดำนี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปักดำหรือจะใช้คนดำเองปักดำทำเอง ก็ควรจะให้ปุ๋ยแค่รอบเดียวบางคนไม่กล้าเพราะยายอ๋องพอเราคุยบอกว่าให้ปุ๋ยรอบเดียวเนี่ยรู้สึกแยงๆไม่กล้าให้ เพราะว่าคนไม่มั่นใจกลัวไม่ได้ผลผลิตไม่ใช่ว่ากลัวไม่ได้จ่ายเงินนะพ่อหยอง
อืม
คนก็ไม่อยากจ่ายเงินหรอกแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นคนรุ่นเรานะอายุ60แล้วเนี่ย
ครับ
ทำนาสมัยที่ดินมันยังดีไส้เดือนมันยังตึมอยู่
อืม
เราทำนาเอาควายไถนา เราก็ปักดำทำด้วยมือ เราไม่เคยซื้อปุ๋ยมาใส่เลย สมัยก่อนเนี่ย เราเกี่ยวข้าว เราไม่เคยซื้อปุ๋ยนะพ่อหยองนะ
อืม
ทำนาขอให้น้ำไม่ขาด คัดน้ำเข้านาเดินตรวจแปลงว่ามันรั่วไหมคันนาน่ะ แค่นั้นได้เกี่ยวไหมพ่อหยอง
อืม
ต้นหนึ่งนะไม่ต่ำกว่า30รวงลองดูนะ
ครับ
แต่ต่อมาพอเราเริ่มใช้รถไถเดินตามใช่ไหม
แน่
พอใช้รถไถเดินตามเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า มีเกิดปัญหาละ มันไม่งามก็ต้องซื้อปุ๋ยมาหว่าน แต่ช่วงนั้นน่ะมันหว่านครั้งเดียวมันรอเกี่ยวเลยนะ
อืม
มันเขียวนานเลยใช่ไหมทันใจเลยใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้เป็นไงพ่ออ๋องว่า ปัจจุบันนี้นะท่านผู้ฟังนะ ก็คือหว่าน3รอบถึงได้เกี่ยว
อืม
พอเร่งต้นเร่งโต2รอบหว่านรับรวง
ครับ
แต่ครั้นี้ถ้าพ่อใหญ่สว่างบอกว่า นวัตกรรมใหม่ของปุ๋ยเนี่ย บริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดบริษัท SP Farm การเกษตรอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเน้นทำอินทรีย์ เคมีเป็นอินทรีย์จากพืชนะครับ
อืมอืมอืม
อินทรีย์จากพืชเนี่ยเวลาใช้กับพืชมันไม่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าการันตีนะครับหัวเน่าโคนเน่าไม่มีมีน้อยมาก นะ แต่คราวนี้ผมถึงแนะนำว่าถ้าทำนาเนี่ย อินทรีย์เคมีถ้าท่านอยากทานข้าวแล้วมันหอมเหมือนสมัยก่อน
ครับ
ข้าวใหม่ปลามันเนี่ย ข้าวหอมพอหุงข้าวนึ่งข้าวนี่มันหอมไปสามยุ้งสามเรือน
อืมอืมอืมใช่
ถูกไหม คราวนี้ผมแนะนำเลยให้ใช้ปุ๋ยปีทอง633นะ หรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็635มีไหม
ครับ
ถ้าไม่มีก็ปุ๋ยตอง9ปนินทอง999 หรือ1244ปนินทองเป็นอินทรีย์เคมีนะ
อืม
สารตัวเติมเราคืออินทรีย์ เราลองดูนะ หว่านถ้ามันได้เขียวแล้วนะ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องมาหว่านอีกรอบสองไม่จำเป็นจะต้องรับรวง
ครับ
รอเกี่ยวเลย
อืม
ลองดูสักงานหนึ่งสักไร่หนึ่งสองไร่เปรียบเทียบกับเคมีเลย แล้วไปวัดกันว่าใบของเราจะไม่เขียวมากนะ
อืมอืม
จะไม่เฝือใบนะ คือถ้ามันเฝือใบมันบ้าใบเนี่ยมันจะส่งผลทันทีนะ
อ่า
เมล็ดมันเล็ก เม็ดไม่เต่งน้ำหนักไม่ดี ถ้าเกิดว่า ใช้ปลานิลทองแล้วนี่ไปวัดกัน อย่าเพิ่งหว่านหมด หว่านสักไร่หนึ่งสองไร่ที่เหลือก็ใช้ปุ๋ยเคมีดู
ครับ
ว่าพ่อใหญ่สว่างว่าถ้าเป็นอินทรีย์ถ้ามีอินทรีย์ในดินการใช้เคมีมันจะนิดเดียว ท้าพิสูจน์ได้ว่าถ้าเกิดท่าน ทำเหมือนพ่อใหญ่สว่างว่าถ้านาดำนะติดต่อกันสัก3 ปี ปีที่4ดำเลย
เนี่ย
ปักดำทำนาโดยไม่หว่านปุ๋ย
โอ้
ดินมันเริ่มฟูแล้วนี่
โอ้
ดินมันมีอินทรีย์แล้วนี่ แล้วนี่คราวนี้แตกกอนี่กอนึงไม่ต่ำกว่า30 รวง
เนี่ย
เขียวสวยแต่มันไม่เขียวมากนะครับอย่าเอาสะใจนะครับพ่อใหญ่อ๋องทำนาแบบคนโบราณว่างั้นเถอะ
ครับผม
ลองดู ถ้าเกิดท่านไหนที่ใช้ปุ๋ยเคมีไปแล้ว ทำยังไงเราอยากจะกินข้าวหอมๆสักไร่สองไร่นี่ลองดูก็ได้นะ ให้ไปซื้อวัสดุปรับปรุงดินตราปนินทองเนี่ยเพราะว่าบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดบริษัท SP Farm การเกษตรอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย สารปรับปรุงดินเขานี่นะ เขาเน้นว่าจะปั้นเพื่อจะขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แต่ด้วยเหตุว่าปุ๋ยอินทรีย์ต้องมีธาตุอาหารรองรับ 20% แต่เอาไปวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันได้แค่ 14-15%
โอ้
ก็เลยขายเป็นสารปรับปรุงดินเลย
ครับ
ในบรรดาสารปรับปรุงดินในเมืองไทยนี่ท้าได้เลยว่าถ้าเป็นของปานินทองนะมันเป็นอินทรีย์เกรดรองท่านซื้อไปท่านได้ปุ๋ยอินทรีย์ในราคาถ้าอินทรีย์นะเขาจะขายราคาสูงนะ สังเกตดูนะตันละเป็นหมื่นนะพ่อใหญ่อ๋องแต่นี่สารปรับปรุงดินปานินทองเนี่ยกระสอบแกงเดี๋ยวนี้25 กิโล2 บาทเท่านั้น
ครับ
เอาไปหว่านข้าวได้นะครับ ข้าวหว่านระยะไหน หว่านระยะแตกกอก็ได้ครับ25 กิโลต่อไร่ หรือจะไปหว่านระยะที่ข้าวตั้งท้องก็ได้นะครับ25 กิโลต่อไร่ท่านจะได้กิน1เขียวนาน2ข้าวจะหอมข้าวจะนิ่มเม็ดจะเต่งน้ำหนักจะดีลองดูสักไร่หนึ่งสองไร่นะครับท่านไหนที่เคยที่ใช้ปุ๋ยตลาดไปแล้วแต่อยากกินข้าวที่มันหอมนะยังใช้ได้นะครับ
ครับ
คราวนี้ คนทำเกษตรมีหลายอย่างนะ
ครับผม
คนที่ทำเกษตรเราก็ไปเยี่ยมสวนทุกวันนี้เราเริ่มลงสวยตะลุยสวนเลย ไปดูด้วยตัวเองไปถามคนที่ ใช้ปุ๋ยปานินทองเลย ช่วงท้ายรายการเนี่ยนะครับเราไปที่สวน พี่แหม่มอำเภอมะขามจันทบุรี นี่แหละครับเราไปดูว่าสวนมังคุดของพี่แหม่มนี่นะครับลูกประมาณ 7-8 ลูกต่อกิโล
โอ้
ลูกโบ้ ข้อดีก็คือลูกไม่แตกเลยเนื้อแก้วยางไหลไม่มี นี่เห็นไหม ทุเรียน 7-8 หมายถึงว่าแกทำมังคุดด้วยทุเรียนด้วย
ครับ
เทคนิคของคนที่ทำมังคุดนะครับอยากให้มังคุดออกทุกปี ออกดอกออกลูกทุกปีไม่คาดเคลื่อน
อืม
ผมแนะนำนะครับเพราะมังคุดเนี่ย มันเป็นพืชที่ใบสีเขียวอยู่แล้วมันไม่มีใบเหลืองเหมือนทุเรียนนะ
ครับ
ถ้าทุเรียนขาดใบเหลืองใช่ไหม
เออ
แต่มังคุดใบมันจะสวยนะ เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าขาดอาหารหรือไม่ขาดอาหารมังคุดเป็นพืชที่ต้านทานโรคได้ดี ยกเว้นแค่หนอนกับแมลงกินใบเท่านั้น ถึงแนะนำว่าเก็บมังคุดเสร็จนะครับให้หว่านสารปรับปรุงดินไปเลยต้นหนึ่ง 3-5 กิโล
อืม
กิโลหนึ่งแค่5 บาทพ่อใหญ่อ๋อง
ครับ
8 บาท5 กิโล40 บาทเอง หว่านสักรอบเดียว
อืม
แล้วก็หว่าน10 5 5เข้าไปนี่ต้นละ 2-3 กิโล คราวนี้ใบมันก็จะมาพอใบมานี่อย่าลืมเวลาฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย ฮอร์โมนสาหร่ายทะเลทำใบเนี่ย840 บาทผสมน้ำได้1,000 ลิตร ผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าแมลงเมื่อไหร่ผสม พอถึงช่วงถ้าเป็นพี่น้องทางจันทบุรีและยองตราดเนี่ยพอลมหนาวเริ่มมานี่เดือนพฤศจิกาเนี่ย
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวานี่มาเลย
ครับ
แล้วมาก่อนเพื่อนเขาด้วย ทีนี้ มังคุดนี่ ใบเล็กเนี่ยลูกมันก็จะออกเขาเรียกว่าเป็นโป๊ยเซียนใช่ไหมออกไฟเลี้ยวด้วยนะ ช่อหนึ่ง3 ดอกเยอะ3 ลูกอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าอยากได้ลูกโบ้อยากได้ลูกเดียวผมแนะนำนะครับ ใบต้องใหญ่ ใบต้องหนาใบต้องดำการทำใบใหญ่ใบหนาใบดำไม่ยากเลยมังคุดนี่นะครับอันนี้แหละก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป ก็เพิ่มตัว ป้าเลย ถ้าใบใหญ่นี่นะครับลูกจะโตน้ำหนักจะดี
แน่
แต่คราวนี้คนทำมังคุดก็ต้องการหูเขียว ทำยังไงหูจะเขียว ทำยังไงหูจะแข็ง ทำยังไงลูกไม่แตก ที่เราคุยมาเนี่ยก็คือ มังคุดเนี่ยเขาจะให้ปุ๋ยรอบเดียว
อืม
รอบที่สองเนี่ยเขาจะให้ช่วงเดือนสิงหานะครับกันยาเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยตองเก้านะครับ
อืม
หรือท่านไหนเคยใช้8 24 24ผมแนะนำให้ใช้7 16 16ปรินทองให้กินก่อนสักเดือนหนึ่งเดือนสิงหากันยานี่นะครับ คราวนี้พอได้กินในแล้วก็ประมาณสักตุลาพี่กาก็ฉีดเปิดตาดอกด้วยฮอร์โมนสาหร่ายทะเลบำรุงดอกปนินทอง ชุดหนึ่ง840 บาทนะครับผสมน้ำได้1,000 ลิตรหนึ่ง
ครับ
ฉีดสัก 2-3 รอบ ดอกจะมาใบจะไม่มาถ้ามันสมบูรณ์นะ
ครับผม
ให้ปุ๋ยสัก2 รอบเหลือเฟือแล้วครับมังคุดเนี่ยนะ แต่คนส่วนใหญ่จะไปให้ปุ๋ยช่วงก่อนจะออกดอก ใบมันเลยมา พอใบมานี่แหละคราวนี้นี่เสียโอกาสเลยนะผมถึงบอกว่า มังคุดจะออกดอกทุกปีไม่พลาดลองทำดูนะ ส่วนตัวหูเขียวนี่ท่านเคยสังเกตไหม
อืม
ถ้าท่านได้ใช้อินทรีย์ปลานิลทองสารปรับปรุงดินปลานิลทองช่วงฟื้นต้นหว่านเข้าไปสัก5 กิโล แล้วช่วงก่อนเปิดตาดอกนี่หว่านไปสัก3 กิโล5 กิโลหรือช่วงมันเป็นดอกช่วงมันเป็นลูกเนี่ย ตัวอินทรีย์ปลานิลทองสังเกตว่าใบมันจะสวยใบมันจะหนาใบมันจะดำ คราวนี้หูเขียวเอง ไอ้หูเขียวนี่ทำไม่ยากเลยถ้าใส่สารปรับปรุงดินปลานิลทองเข้าไป
ครับ
หว่านต้นละ3 กิโล5 กิโลสักรอบ2 รอบพอ ส่วนป้องกันลูกแตกในมังคุดนี่ผมแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ ยิบซอยปลานิลทองนี่ช่วงทำใบนี่สัก1 ถึง 3 กิโลแล้วแต่ต้นเล็กกลางใหญ่หว่านไปเลยครับมันไม่เค็มมันเป็นผงขาวๆมันดูดซึมได้ดีมันมีแคลเซียมถึง 95% นะ แล้วช่วงมันเป็นดอกนี่ก็หว่านนะครับเพราะว่าช่วงเป็นดอกเป็นลูกเนี่ยมันต้องการแคลเซียมสูงที่เราฉีดแคลเซียมโบรอนเนี่ยทางใบทางดอกนี่ก็ช่วยอยู่ระดับหนึ่งแต่เอาไม่อยู่หรอกครับถ้าจะเอาให้อยู่ให้เอายิบซอยปลานิลทองไปหว่านนะ แล้วก็ช่วงมันเป็นลูกเล็กๆนั่นก็ยังให้อีกสักรอบหนึ่งนะก่อนที่ลูกมันจะแก่เนี่ยแล้วก็ให้อีกสักรอบหนึ่ง การันตีเรื่องเนื้อแก้วยางไหลในสวนจะไม่มีเลย นอกจากฝนมายังเก็บมังคุดยังไม่เสร็จก็จะมีแตกนิดหน่อยลูกค้าเราเคยแตกเป็นตันทุกวันนี้เหลือไม่ถึง30 กิโลในสวนน่ะ คิดว่า จากที่เคยทิ้งทุกวันนี้ขายได้ตังค์อยากให้ลองนะครับ นี่แหละเราถึงบอกว่าช่วงท้ายรายการลองไปฟังดูแล้วทุเรียน ทุเรียนแกก็ปลูกนะ ถ้าท่านไหนสังเกตไหมว่าถ้าท่านใช้เคมีจ๋า 100% ในการทำทุเรียนนี่ดีมากเลย ผมบอกว่าดีเพราะเปอร์เซ็นต์มันสูง แต่ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆหลายๆปีเข้า ดินจะเริ่มแข็งกังเลยดินจะเริ่มแห้ง ไส้เดือนจะเริ่มไม่มีรากจะเดินยากใส่เขียวแป๊บเดียวแล้วที่สำคัญดินจะเป็นกรดไฟทอปเทอร่าจะลงพอไฟทอปเทอร่าจะลงจะเห็นว่าต้นทุเรียนเริ่มยืนต้นตายรากเน่าโคนเน่าสารพัดสารเพ ทาแดงทุกต้นยังเอาไม่อยู่ นี่ลูกค้าพี่แหม่มบอกเลยว่า ทุเรียนเนี่ยถ้าจะตายกิ่งแห้งยอดแห้งทำไม่ยากแก้ไขไม่ยากเลยแกบอกให้หว่านสารทำใบเข้าไปเลยต้นหนึ่ง3 กิโล5 กิโลถ้าต้น10 ปีขึ้นก็ต้นละ10 กิโลเลย สารทำใบปรินทองจริงเราจะ บดมาเพื่อจะทำอินทรีย์ผง แต่ธาตุอาหารรองรับมันไม่ถึง 20% เราก็เลยมาขายในรูปวัสดุปรับปรุงดินสารทำใบชนิดผง อุดมไปด้วยจุลินทรีย์
ครับ
เป็นอาหารสัตว์หน้าดิน
แน่
เป็นอาหารของไส้เดือนลองหว่านดูนะครับคือเวลาก่อนหว่านเราขึ้นน้ำก่อน ให้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวนี้มาหว่าน3 กิโล5 กิโลถ้าต้นเล็กถ้าต้นใหญ่10 ปีขึ้น20 ปีขึ้นก็5 กิโล10 กิโลแล้วก็วัสดุปรับปรุงดินเข้าไป ต้นละ3กิโล5กิโลหว่านหนาๆเลยครับเพราะกิโลหนึ่งแค่8บาท ถ้าต้นละ5กิโลก็8 40 บาทเอง
ครับ
ซื้อกล้าทุเรียนยังราคาสูงกว่านี้ แล้วก็ให้น้ำสัก7วัน10วัน แล้วเอา10มา5มาหว่านดู ตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย5ถ้าต้นประมาณสัก4ปี5ปีก็ต้นละกิโล กิโลครึ่ง2โลถ้าต้น10กว่าปีขึ้นต้องมี2 ถึง 3กิโล เลย อันนี้ลองให้น้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวหางปลาทูมาตึมเลย พอหางปลาทูมาตึมนี่ผมแนะนำเลยนะครับ ท่านอยากจะได้ใบใหญ่ใบหนาใบดำนี่แหละคือมันจะส่งผลเรื่องการออกดอกเรื่องติดลูก ฉีดยาป้องกันไว้เลยครับหางดาบนี่ฉีดยาป้องกันเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้พวกอันนี้แหละครับ ผมแนะนำฮอร์โมนสาหร่ายทะเลนะครับ840 บาทผสมน้ำได้1,000 ลิตรสบายสบายเติมยาเข้าไปเลยแล้วก็ฉีดได้ ถ้าต้นเล็กเนี่ย ต้องได้อะไร200 ต้น ลิตรหนึ่งไม่ถึงบาทต้นทุนนะครับลองใช้ดูนะครับท่านจะเห็นว่าใบใหญ่หนาใบดำแล้วเวลาออกดอกขั้วเหนียวไม่ทิ้งลูกที่เราสัมภาษณ์ให้ฟังเนี่ยต้องแต่งลูกทิ้งนะครับลองดูนะครับ ผมหวังว่าช่วงท้ายรายการลองฟังเสียงพี่แหม่ม อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีดูว่าทำไมต้องใช้ปลานิลทอง เดือนนี้มีโปรโมชั่นนะพยองนะ
ครับครับครับ
ถ้าท่านซื้อน้ำปลาร้า3ขวด100 บาท ส่งฟรีถึงบ้านตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31เดือนสิงหาคมเลยนะ ถ้าพ้นจากตรงนั้นไปต้องจ่ายค่าจัดส่งด้วยนะ
ครับผม
แต่ทำไมเราถึงอยากจะให้ซื้อน้ำปลาร้าปลานิลทองไปติดครัวไว้ หนึ่ง น้ำปลาร้าของเราเนี่ยเป็นน้ำหนึ่ง เวลาต้มน้ำปลาร้านี่เขาจะต้มเอาเนื้อมันให้หลุดจากก้างไอ้ข้นๆไม่ใช่สีผสมอาหารนะของปลานิลทองไอ้ข้นๆคือเนื้อปลา ถ้าพี่น้องทางเหนือทางอีสานเรายังเติมไอโอดีนให้ด้วยเพราะมันไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลไม่ได้กินปลาทะเลด้วย ที่สำคัญไอ้เนื้อปลานี่เวลาตำแตงตำถั่วมาตำขนมจีน หรือ อีสานเขาเรียกใส่ปนใส่แจว ใส่น้ำพริก หรือว่าใส่แกงเปอะ ใส่อ่อมใส่แกงหน่อไม้นี่ไม่ต้องเติมผงชูรสไม่ต้องเติมน้ำปลาไอ้เนื้อปลาเนี่ยมันจะทำให้กลมกล่อมเอง คนที่ไม่รู้เรื่องน้ำปลาร้านี่ปลาร้าน้ำสองเขาจะเอาน้ำเกลือมาต้มกระดูกปลานะ แล้วกระดูกปลาเนี่ย เขาจะต้มเอาแค่กลิ่นแล้วก็ไปเติมสีแดงให้มันสวยเหมือนน้ำปลาร้าปรุงรสเอา ไม่เบื่อหรอกครับสีผสมอาหารเนี่ยแต่มันไม่ได้โปรตีนถ้าคิดถึงน้ำปลาร้าต้องน้ำปลาร้าตราปลานิลทองนะครับ หาซื้อได้ง่ายอยู่จังหวัดไหนของประเทศก็อย่าไปเกรงใจเราส่งทางเคอรี่ทางไปรษณีย์ไว้ให้นะครับ ช่วงท้ายรายการนี่เราจะให้ฟังเสียงของพี่แหม่มทางจันทบุรี
ครับ
บางคนบอกว่าอยากจะได้เบอร์พ่อใหญ่สว่างเพื่อจะโทรถามเรื่องการให้ปุ๋ยโทรสั่งปุ๋ยโทรสั่งน้ำปลาร้านะครับเตรียมปากกากระดาษหรือยังจะบอกเบอร์โทรนะ เบอร์ผมนะ 081 118 2627 อีกรอบหนึ่งนะ 081 118 2627 ถ้าไม่ทันพรุ่งนี้เวลาเดิม สถานีวิทยุแห่งนี้ก็หมุนคลื่นมารับฟัง
ครับ
ไปเชื่อต้นไม้มันไม่โกหกคน แต่คนวันนี้ผมพ่อใหญ่สว่างมาตะลุยสวนที่อำเภอมะขาม สวนมังคุดนี่ลูกโบ้ หูเขียวแล้วลูกไม่แตก มีเคล็ดลับยังไง ออกก่อนเขาด้วยปีนี้ อากาศร้อนแต่ไม่ทิ้งลูกนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่รายงานตัวหน่อยชื่อนามสกุลบ้านอะไรตำบลอำเภอ
โอ้
ชื่อ
ชื่อแหม่มเกิดบุญมากค่ะ แต่บ้านเลขที่ไม่มี <laughs> อำเภอมะขาม
ขึ้นอำเภอ
จังหวัดจันทบุรีตำบลฉมัน
ตำบลอะไร ตำบลฉมันอำเภอ จันทบุรี
ใช่
ชื่อเล่นชื่อ
แหม่ม
พี่แหม่มแล้วกันนะครับ พี่แหม่มแล้วกัน วันนี้ผมจะพามาลุยสวนมังคุดโบกี่ลูกกิโลนะ
7 ลูก 7 ลูก 8 ลูกกิโล
7 ลูก8ลูกกิโล เนี่ยมาดูว่า
ใช่
ทำยังไงฟื้นต้นยังไงทำใบยังไงทำยังไงอากาศร้อนๆยังติดลูก ผมถาม
7-8 เข่งอ่ะ
นอนน่ะดูซิ กี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ประมาณรุ่นพ่อประมาณ30 กว่าปี
โห30 กว่าปี
ร้านค้าที่เวลาเราไปซื้อยาพวกฆ่าหนอนเนี่ยฆ่าแมลงเนี่ยเขาจะถามเลยว่า ใช้ปุ๋ยอะไร พี่เขาจะบอกว่าใช้ ไอ้นี่ชีวภาพ
ของ
ของเนี่ยปลานิลทองอะไรเงี้ยแล้วเขาจะบอกว่ามีตายหมดแล้ว
ปานินทอง อ๋อ
ถ้า
ถ้าใช้เคมีล้วนๆ
ใช่
ทุเรียนมันตายเร็ว
ทุเรียนจะตาย จะไม่ได้อยู่ถึง3
อ๋อ ปกตินะผมไปเนี่ยเขาที่เนี่ยนั่นก็ไม่เป็นเดียว
ที่ร้อนจัด